อันตรายจากสารบอแรก สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของอันตรายจากสารบอแรกกันนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ บอแรกหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของผงกรอบ หรือน้ำประสานทองเนี่ยเป็นสารเคมีอันตรายที่ห้ามใช้ในการประกอบอาหารแต่มักจะถูกนำมาผสมในอาหารประเภทลูกชิ้น ไส้กรอกเพื่อถนอมอาหารและทำให้อาหารเนี่ยหยุ่นกรอบ ผลร้ายจากบอแรกเนี่ยนะครับ หากได้รับสารบอแรกปริมาณเล็กน้อย อาจทำให้เกิดการคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย แต่หากได้รับสารปริมาณสูงมาก ก็อาจจะทำให้ไตวาย ไต ไตวาย ตับวาย หรือเสียชีวิตได้หากได้รับสารบอแรกปริมาณน้อยๆ อย่างต่อเนื่อง จะทำให้มีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ผิวหนังแห้ง หนังตาบวม เยื่อตาอักเสบ และไตอักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงสารบอแรก เราจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไร ผู้บริโภคอาจหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ปนเปื้อนสารบอแรก โดยการเลี่ยงผลิตภัณฑ์เนื้อแปรรูปที่มีสีสดมากกรอบเด้งเกินไป หรืออยู่ได้นานเกินผิดปกตินั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้คืออันตรายจากสารบอแรกนั่นเองนะ